ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักนะครับทุกท่านเนาะนะครับ อายุกับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามื้อนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ ตำหนักปู่พญายมราชนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับที่ แอดมานะครับมาเอาอยู่บริเวณนี้เนาะนะครับ ซึ่ง ไอ้นี่ภายในตำหนักนะครับที่อีกหลังหนึ่งนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมานะครับอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งอยู่บริเวณพุ่นนะครับท่านผู้ชมอันเหลืองๆนะครับ ที่แนมเห็นเนาะนะครับเอาอยู่พุ่นนะครับงวดที่ผ่านมา มื้อนี้ฝนตกนะครับแล้วก็อีกประกอบกับว่าฟังพุ่นนะครับก็ สร้างมาซะแล้วเนาะนะครับก็เลยสิได้มา ตามต่อนะครับงวดนี้นะครับเอาอยู่ในตำหนักนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นให้โอ้ยท่านผู้ชมเนาะนะครับถ้าเป็น เกือบแตกนะครับท่านผู้ชมเกือบแตก3ตัวเนาะผิดไปตัวหนึ่งนะครับ เลขมันออก475นะครับเพิ่นให้มา537เนาะ นะครับ ขึ้นแต้มหนึ่งนี่เป็น4นี่ แต่4อีหยังล่ะ547จังสี่เนี่ยก็4แตก3ตัวอยู่เนาะให้มา537นะครับผิดไปแต้มหนึ่งแต่ว่าถ้าผู้ใดตัดเลนนะครับ2ตัวนะครับก็ถือว่าเข่านะครับท่านผู้ชมเนาะ มามื้อนี้นะครับแอดก็สิได้มาตามต่อนะครับในส่วนของ2ตัวเพิ่นให้50กับ80เนาะซึ่งบ่เข่าเนาะ นะครับมื้อนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมนะครับมา ตามต่อเนาะนะครับซึ่ง สิได้เลขตัวใดนั่นนะครับเดี๋ยวนะครับเฮาค่อยว่ากันนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
สาธุโอ้ยอย่าก้อนหิน เดี๋ยวอะไรก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนละกันหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยอำนาจบารมีของดอกบัว
ด้วยอำนาจบารมีของดอกบัว
พร้อมขันหาขันแปด
พร้อมขันธ์ห้าขันธ์แปด
ด้วยอำนาจบารมี
อำนาจบารมี
โดยแก้วแหวนเงินทอง
ด้วยแก้วแหวนเงินทอง
บุญบารมีเคยสั่งแปลงไว้
บุญบารมีเคยสร้างแปลงไว้
ซึ่งสี่ภพ
ทั้งสี่ภพ
ดินน้ำลมไฟ
ดินน้ำลมไฟ
ร่วมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่ง
ดินคือแม่
ดินคือแม่
น้ำคือตัวข้า
น้ำคือตัวข้า
ไฟคือใจผู้ข้า
ไฟคือใจผู้ข้า
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
วันนี้ตัว
ขอให้ดินน้ำลมไฟ
ขอให้ดินน้ำลมไฟ
ดินคือพระพุทธเจ้า
ดินคือพระพุทธเจ้า
น้ำคือพระพรหมโอ้
น้ำคือ
พระพุทธพระธรรม
น้ำคือพระธรรม
พระพุทธธรรม
ไฟคือพระสงฆ์
ไฟคือพระสงฆ์
คือตัวข้าพเจ้าเอง
คือตัวข้าพเจ้าเอง
ดินคือปูยม
ดินคือปูยม
น้ำคือปูอวม
น้ำคือปูอวม
ลมคือปูขอม
ลมคือปูขอม
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
มาขอบุญบารมี
มาขอบุญบารมี
กับเจ้าที่เจ้าทาง
กับเจ้าที่เจ้า
เทวดาเฮียนซ่าน
เทวดาเฮือนชา
ผีบ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
ผีไห่ผีหน้า
ผีไห่ผีนา
ผีหัวผีสวน
ผีหัวผีสวน
ผีในตัวข้าพเจ้า
ผีในตัวข้าพเจ้า
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
มีดอกไม้ธูปเทียน
มีดอกไม้ธูปเทียน
มาขอก้มกราบ
มาขอก้มกราบ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
วันนี้ตัวข้าพเจ้า
มา สาธุ เอาลง
เอาลงเลย
เดี๋ยวมอสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ตัวข้าพเจ้า
มีขนาดขันแปด
มีขันธ์ห้าขันธ์แปด
หนาวไหมลูกเออ
ในห้องไหน กระโถนนี่ไปในครัว บอกเด็กกระโถนเอา
ขายนะลูกเนาะ
ใส่มัน
หลวงตาก็ไม่ค่อยดีเลยลูกเออ แต่ลูกจะเอาตังไหน แล้วแต่ลูก นะอย่าโลภมาก สมมติว่า มีตังเนี่ย อยู่1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาท ลูกจะหยิบตังไหน
หยิบพันแล้วเนาะ
เอา หยิบเอา หยิบอันนี้ บอกแล้วว่าอย่าโลภมากเอามา ขออีกคนนึง มา
หยิบพันเลย
ถ้าหยิบ1,000คือโลภมากบอกแล้วว่าอย่าโลภมาก เอาไหนลูก นี่คนว่า เราซื้อมาเยอะแล้วหวยนั่นน่ะมันหมดตังเยอะ ใช่ไหมล่ะ เอามันแค่บาทเดียวนี่มันจะไม่ได้ซื้อเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อันนี้นี่ก็โอ้ยลูกมันหลายตัว ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วจะทำไมบาทเดียวนี่จะเป็นเงินล้านเราได้ ใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่าอย่าโลภมากอย่าโลภมาก คำว่าโลภมากเนี่ยลูกอยากได้เยอะๆโอ้ฉันจะซื้อ1,000ฉันจะได้เยอะๆนั่นน่ะ บาทเดียวก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าเราถามเขาว่าจ่ายบาทเท่าไหร่คะ ใช่ไหมล่ะลูก เขาจะบอกบาทละ800บาทละ1,000ไม่มีนี่ละบาทเป็นบาทละ800บาทละ300
เข้าใจความ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมสองตัวเลยอ๋อบาทละ70ถ้ามันอั้นก็25นะ นั่น นั่นคือมันอั้น
30ปู
นะ
30
นั่นเห็นนั่นน่ะนั่นน่ะเราเลยไม่ได้นี่คือความโลภ
อ๋อ
โอ้ฉันซื้อหมดเป็น 3-4 พันถูกแค่5 บาทไม่ได้คืนเลยนั่น เนาะถูกไหมล่ะ บอกเลยว่าจะโลภมากอย่าโลภมาก เนาะ มันไม่ได้
ค่ะ
คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์
คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์
เพื่อนฝูง
เพื่อนฝูง
หมูหมาเป็ดไก่
หมูหมาเป็ดไก่
ที่ข้าพเจ้าเคยฆ่าเคยแกงของท่าน
ที่ข้าพเจ้าเคยฆ่าเคยแกงของท่านบัดนี้ตัว
ตัวข้า
ตัว
ตัวกับผม
ตัว
ตัวกบาท
ตัวกบาท
หรือตัวเราเอง
หรือตัวเราเอง
มีน้ำหนึ่งแก้ว
มีน้ำหนึ่งแก้ว
ขอหยาดน้ำให้ท่านไว้เถิด
ขอหยาดน้ำให้ท่านไปเถิด
ขอเป็นยะ
ขอเป็นยะ
ขอเป็นถา
ขอเป็นถา
ขอเป็นอี
ขอเป็นอี
อธิษฐานไปยะถาปิหามะมะอิสิยะหามะมะ พอ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นแก้วที่สอง
เป็นแก้วที่สอง
ขอแก้วิบากกรรม
ขอแก้
ของเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวร
ข้าพเจ้ามีมือสองข้าง เขียง
มีเขียงหนึ่งเขียง
และก็เอามีดไปฝน
แล้วก็เอามีด
ไปปาดคอ
ไปปาดคอ
แทงช้างแทงวัว
แทงช้างแทงวัว
แทงหมูแทงช้าง
แทงหมู
แทงเป็ดแทงไก่
แทงเป็ดแทงไก่
ขอขมาด้วยเถิด
ขอขมา
ด้วยน้ำแก้วนี้ขอเป็นยะถา
ขอเป็นยะถา
พอมัน แล้วก็เอาน้ำสองแก้วนี่รวมเสร็จตรงนี้ นี่
นู่นไปตกเทใส่นู่น
ใส่นี่เลย ใส่หมดเลย เห็นไหมบัดนี้ เราฆ่าปูฆ่าปลาเนาะ
ค่ะ
มันก็มารวมอยู่แก้วถ้วยอันเดียวใช่ไหมล่ะ มันรวมถ้วยเดียวกันมันก็มาเอาเหมือนเก่า ก็เหมือนเราอ่ะล่ะ ถ้าว่าเราไปหาพระหาเจ้า สมมติว่า เราเนี่ยปล่อยปูปล่อยปลาเรื่องอะไรกันที่เราปล่อยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เราตั้งจิตอธิษฐานนะมันเนี่ย อธิษฐานปุ๊บ เราไปเอาปลามากินปลานั่นน่ะมันก็เป็นปลาที่เราปล่อยนะ มันก็กลับมากินเป็นวิบากกรรมทำไมเราปวดขาทำไมเราปล่อยปลาแล้วปล่อยปูปล่อยปลาทำไมเป็นอีกว่าเพราะจิตของปลาคนนั้นมันอยู่กับเราอยู่มันก็เข้ามาหาเรา อย่างนี้อันนี้เปรียบเทียบ เห็นไหมล่ะ หรือเราไปปล่อยไก่ที่วัดบังเอิญลูกเราเป็นขโมยไปขโมยไก่มากินก็เป็นไก่ตัวเองอีกวันนี้โอ้ยวิบากกรรมเลยไม่ไปไหนเนาะ อย่างนี้ ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ไปเอาไปข้างนอกเอาไปอย่างข้างนอก
เอาไป
ตรง
ปลาไป เอาแก้วมา
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ ขึ้นอยู่กับดวง อันนี้ขอเข้ามาแล้ว นะขอเข้ามาแล้ว อันนี้ก็ เราก็เป็นแค่คน เป็นแค่เขียน เป็นแค่เขียนมานะเป็นแค่เขียนนะลูกนะ เราก็เป็นแค่ เป็นแค่ สื่อกลาง เห็นไหมล่ะ มันนี่ทางโน้นเขาก็บอกทางนี้ก็เป็นทางเขียน นะ ก็แต่ว่ามันนี่ก็ขึ้นอยู่กับลูก นะ ขึ้นอยู่กับลูกอ๋อเขียนผิด ขึ้นอยู่กับลูกนะ ขึ้นอยู่กับลูก เนี่ย ขึ้นอยู่กับลูกจะจับให้เป็น ชอบตัวไหนก็เอา ถ้ามันมี นะ ก็เอาไป นะ เพราะว่า ต่างคนก็ต่างมี ธุระจะไปทำ นะอันเนี้ย เอาไป ดูเอา แล้วจะรู้ไหนว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะ
นะครับ
สวยไหมลูกชอบไหม
สวยครับปู่แต่มันเยอะมาก
แม่ให้หลายตัวจังปู่
ลอตเตอรี่ 6ตัว
หก
ลอตเตอรี่ไงหก
อ๋อลอตเตอรี่หกตัวเลยเหรอ
นี่
ตัวไงลอตเตอรี่
มีศูนย์
จ้ะ
โอ้มันคือ
ตรงยังนึกออกเลย
โอ้
ตรงยังว่าโอ้
442
ไม่เยอะ ใช่ไหมล่ะ
หกตัว
ใช่
หกตัว
บอก FC ไปแล้วแต่เขาจะจัดการเอาเอง
ตัว อืม
ไปหาหกตัวเลยได้ไหม
ได้ไปหาได้เลยนี่
หาได้เลย
ลูก ถ้าลูกเอาไม่เป็นบอกแล้วว่าลูกเงินไม่เยอะ ลูกก็ซื้อ442สิ
อ่า
อ๋อใช่
นี่เงินไม่เยอะ
ค่ะ
เงินไม่เยอะ ถ้าลูกเอา 1,000 บาทมันซื้อเยอะมันหมดตังค์ ลูกลองซื้อลองดูเนี่ยแค่442เนี่ยปุ๊บเรียบร้อย ว่าจะไม่บอกนะเนี่ย
ปึกแล้วปูถ้าปูไม่บอกก็ปึกกันอยู่เนี่ย
ใช่ไหมล่ะ ก็ลูกเอาไปเลย เนี่ย แล้วทำไม ฉันให้อย่างนี้ ฮะ เพราะผู้หญิง4ผู้ชาย2
อ๋อ
นั่นได้ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ซ้อมกับใครอะปู
ก็ล่างมา
อ๋อ
ถ้าคิดเอา
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบ
ค่ะ
นะแต่ว่า อยู่ในนั่นแหละ นะ เงินไม่หลายตัว แต่ว่าบางคนก็จะ ปั๊บไปอันนั้นอีกมันก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาอย่างไง
สองตัวแล้วครับปู่
แล้วก็ลูกเอาตัวนี้ เอาตัวที่ ได้เข้ามานะที่ตอนที่ มันไม่เข้ากันนะ อันนี้เขียนเอาเอง เขียนไว้ ข้างล่างตรงภาษาถอนมันนะ
ภาษาไทย
ไม่งั้น ไม่โกได้
จะให้คนลงมาเขียน
อ๋อ
เออนั่นแหละ
12 172
โอเค
เอานั่นน่ะ
อ่า
นะแค่นี้แหละ
อ่า
เนี่ย นะเอาอันนี้ไป นะ แต่ว่า เลขที่ฉันชอบจริงๆคือ ข้างหลังสุดท้ายแล้วก็โตนู่น โตนู่นนะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นี่ของทางนู่น
อืม
แต่ตัวนี้ เนี่ย นั่นแหละลูกยังไงก็ถูกอันนั้นคือ1,100มันเยอะ คือว่าลูกจับเงินได้1,100แต่ว่าเงินบาทหนึ่งก็ซื้อซี มันใช้ตังค์ไม่เยอะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมลูกก็เอาไป นะ ใช่ไหมล่ะลูกก็เอาไป
บาทหนึ่งก็โรยได้
บาทหนึ่งก็รวยได้ เราไปซื้อบาทหนึ่งซื้อใบเดียวก็ได้6 ล้านแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอา6 ล้านก็พอแล้ว
ค่ะ
ดวงไม่ถึงพัน ถ้า1,100ก็ต้องเป็น705 6ใบบุญนะมันแพงมันนี่เราไม่กล้าซื้อหรอกคือว่า ดวงเรานี่5 ใบเท่าไหร่นี่750ไม่เอาแล้วบัดเนี่ยไม่เอาแล้วบัดนี้ดวงไม่มีไปเอาบาทเดียวบัดนี่ถูกบัดเลย6 ล้านบัดนี่อุ้ยกูเสียดายจังเลยนั่นเด้อนั่นใช่ไหมล่ะ เอาแค่นี้
หมายเลข
สองตัวก็61เอาจริงๆนะลูกสองตัวก็61 61หรือ16แค่นี้แหละซื้อกลับ บอกเลยนะเนี่ย
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแอดก็ได้ออกมาข้างนอกเนาะเพราะว่าปูเพิ่นบ่ทันได้แล้วเนาะ นะครับปูเพิ่นเขียนให้มานะครับท่านผู้ชมนะครับเลข6ตัวเลยนะครับ ก็สิแม่น038442นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ปูเพิ่นบอกว่าผู้ใดงบหน่อยนะครับ งบหน่อยนะครับก็คือให้ ปูเพิ่นให้เน้นมาที่442นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแล้วก็เพิ่นให้มาอีกนะครับคือผู้อยู่ข้างนอกก็สิแม่นปูอื้อลือบ่ครับท่านผู้ชมเพิ่นสีไปด้านนอกเนาะนะครับก็เพิ่นให้มานะครับ172นะครับ172เนาะนะครับ ในส่วนของเลขล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเลขล่างนี่สิแม่น61นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อนะครับ นะครับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ นะครับก็เบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ เพราะว่าแอดเป็นแค่สื่อกลางนะครับ มานำเสนอนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ ใส่เป็นแนวทางนะครับ มันบ่มีไผฮู้นะครับ ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับเบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ตึกตรองให้ดีนะครับ ก่อนที่สิมีการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> นะครับถ้ามันถือใจถ้ามันมักก็จัด ถ้ามันขัดจังใดก็ค่อยผ่านเนาะนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ เพื่อนให้มาอยู่ที่537นะครับผิดไปแต้มหนึ่งเนาะนะครับฉะนั้นมาเฮามาตามเบิ่งต่อนะครับ งวดวันที่16กันยายนนะครับเพื่อนให้มา เลข6โตเลยเนาะนะครับ ท่านผู้ชมมักเลขใดก็ ค่อยแยกสื่อเนาะตัดสื่อนะครับ เพราะว่าเลข3ตัวนะครับ มันยากแห้งนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีโชคหมานเด้อนะครับ กับเลขแนวทางนะครับ สิเอาตัวใดก็ว่ากันไปเนาะนะครับ แต่ละว่าล่างเนี่ยเพิ่นให้มา61นะครับ
เราไปได้มานะลองดู นะ บางคนก็ซื้อ027บางคนก็ซื้อ11127มันก็บอกไม่ถูกดวงใครดวงมัน ใช่ไหมล่ะอย่างนี้ แต่ว่างวดนี้เลขมันเยอะหน่อยเพราะว่า ฉันก็เขาก็บอกมาเนาะเขาก็บอกว่าให้ซื้อ0 038ข้างหน้าแล้วก็442แต่ว่าเลข2ใน2ชุดเนี่ยมันยังไม่อยู่มันยังวิ่งหน้าวิ่งหลังอยู่เหมือนกับ
ค่ะ อ่า
พญานาควิ่งจับอะไรนะเขากำลังหมุนให้เราอยู่
เหมือน จับกันนะ
เขากำลังหมุน เขากำลังหมุนเขายังไม่ล็อกให้เรา เขายังไม่ล็อก ยังไงลูกก็ไปหาซื้อไว้ นะลูกก็ไปหาซื้อไว้
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่า แรก ลูกคนนี้ว่าจะมา15ค่ำใช่ไหมล่ะ15ค่ำมันเป็นเดือน15ค่ำเดือนดับเรือไม่อยากเอา
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราต้องเอา13ค่ำ ใช่ไหมล่ะ13ค่ำวันนี้ฉันก็เลยพามาหยาดน้ำว่า13คนไทยนี่ก็บอกว่าผีมาขอส่วนบุญเลข13มันนะ
อ๋อ
เราก็ต้องหยาดน้ำทำให้ผีสางนางไม้กิน ใช่ไหมล่ะวันนี้พวกฉันนี่ก็เป็นวิญญาณวันนี้ ใช่ไหมล่ะฉันก็เป็นผี อันนี้ก็เป็นผีมนุษย์ก็เป็นสี่ ใช่ไหมล่ะน่าได้เอา442อย่างเงี้ย นะลูกก็ เน้นจริงๆคือฉันบอกกัน นะ เนี่ยมันได้ตัวนี้ลูกก็ต้องเอาตัวนี้ นะเราคิดว่ายังไงเงิน1 บาทลูกเอา1,000มันจะไปเข้า127นี่คือ 1,000นะเนี่ย
อืมค่ะ
1,000 บาทลูกจะไปซื้อ127หรือ038วันนี้ลูกตังน้อยนะมันเนี่ยลูกตัง1 บาทลูกต้องซื้อ442ตัวนี่คือ1 บาท ใช่ไหมล่ะนั่น
อืม
มันนี่มันไม่ได้เปลี่ยนเยอะ มันไม่สบายวันนี้ 1,000 บาทมันแบ่งมาหลายตัวเลขมัน9 ตัวนะบาทเนี่ยใช่ไหมล่ะอุ้ยตายแล้ววันเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวทางนี้เขาจะบอกยังไงอุ้ยเลขทำไมมันเยอะจังบ้าใช่ไหมล่ะ มี03 038ไป1 ชุดแล้ว
ค่ะ
442อีก1 ชุดแล้ว2 ชุดเลยนะมันเนี่ย
ค่ะ
มันนี่กัน127อีก3 ชุดนะ3 ชุดนะมันเนี่ยนี่คือ 1,000 บาท
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่าฉันบอกแล้วว่า อย่าโลภมากอย่าโลภไม่จับพันหนึ่งอยู่มันเลยมาให้มันเลยหลายอย่างวันนี้มันเลยแบ่งมาตัวละ300แล้วเป็น900
อ๋อ
อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แต่เลขไม่เยอะนะ เลขไม่เยอะแต่ว่าฉันเขียนให้คือลอตเตอรี่6 ตัว
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เยอะ มันไม่เยอะ มันก็เกิดว่า038442เนี่ยตายเลยบัดเนี่ย เกิดว่าไอ้นายไปซื้อคนเดียวก็ดวงดีวะนี่ใช่ไหมล่ะ